หน้าตาของช่อดอกเกสรตัวผู้ของต้นปาล์มน้ำมันมันจะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมซึ่งไม่ค่อยมีใครแลกันนะครับหรือว่าขายก็ได้ไม่กี่ตังค์ด้วยถือว่าเป็นของเหลือจากต้นปาล์มแต่ว่าจากนี้ไปครับนี่ไม่ใช่ของเหลืออีกต่อไปแล้วเพราะว่าสามารถนำไปแปลงเป็นวัสดุเพาะเมล็ดที่มีคุณสมบัติเหมือนกับพีทมอสนะครับที่นำเข้าจากต่างประเทศใช้ปลูกพืชต่างๆได้หลากหลายเหมือนกันนะครับหลังจากที่มีนโยบายกรมส่งเสริมการเกษตรในการส่งเสริมเกษตรแบบแปลงใหญ่ครับให้ขับเคลื่อนงานเรื่องการเพิ่มมูลค่าสินค้าเกษตรด้วยการสร้างมูลค่าเพิ่มกับพวกที่เป็นวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรต่างๆนายธีรพงษ์จันนิยมนักวิชาการอิสระด้านปาล์มน้ำมันก็เลยจุดประกายความคิดให้กับกลุ่มแปลงใหญ่ปาล์มน้ำมันตำบลท่าข้ามเขาหัวควายที่อำเภอพุนพินนะครับนำมาต่อยอดโดยเอาไปแช่น้ำเป็นเวลาเจ็ดคืนก่อนนะครับระหว่างนี้ก็คอยเปลี่ยนน้ำทุกวันด้วยก่อนจะนำไปหมักในถังพลาสติกหรือว่ากระสอบก็ได้ครับเป็นเวลาอย่างน้อยหนึ่งเดือนปล่อยให้ช่อดอกมันเปื่อยมันยุ่ยขาดง่ายไปเลยครับจากนั้นก็เอามาผึ่งลมให้พอหมาดแล้วก็นำไปตีป่นนะครับแล้วก็ไปผึ่งลมจนแห้งอีกรอบหนึ่งก่อนจะบรรจุใส่ถุงที่เตรียมไปได้เลยครับพร้อมขายเป็นรายได้เสริมนะครับเอาไปเป็นวัสดุเพาะเมล็ดปลูกพืชได้หลายอย่างด้วยครับ
ก็พวกบวบมะระแล้วก็แตงโมอ่าพวกกลุ่มแตงเนี่ย หรือไปลองก้นหลุมมะมะขมมะเขือได้หมดนะได้ได้ครับ
เปรียบเทียบแล้วระหว่างระหว่างไอ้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 โลสามร้อยกว่ากับไอ้เนี้ยเป็นไงบ้าง
เหมือนเหมือนกันครับ ครับเหมือนเหมือนกัน ครับ ของเราดีอย่างว่าเออ สั่งปุ๊บมาได้ได้เลยและไม่ต้องกลัวขาดเราผลิตเองกันได้ในกลุ่มชุมชนข้างเคียงที่เราซื้อมาเนี่ยนะได้ครับ
การแปรรูปแบบนี้ถือว่าตอบโจทย์เรื่องการสร้างมูลค่าที่ทำง่ายขั้นตอนไม่ยุ่งยากครับและมีตลาดรองรับชัดเจนโดยเฉพาะในกลุ่มของผู้ที่ปลูกผักแปลงใหญ่ในตำบลเดียวกันนะครับเขาจะเอาไปใช้เป็นการเพาะเมล็ดนะครับก็ส่งผลให้เกษตรกรที่แปรรูปแบบนี้เนี่ยก็มีรายได้เสริมจากการขายช่อดอกปาล์มน้ำมันตัวผู้แล้วก็กลุ่มก็มีผลิตภัณฑ์ที่สร้างรายได้ผู้ปลูกผักที่ต้องใช้พีทมอสเป็นประจำก็ช่วยลดต้นทุนไปได้เพราะว่าหันมาใช้อันนี้แทนก็ได้เหมือนกันนะครับและมีแร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อการเพาะปลูกพืชด้วย
นะครับในแร่ธาตุที่มีนะครับก็มีครบถ้วนนะครับทั้งไนโตรเจนฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมนะแต่ว่ามีในปริมาณที่เหมาะสมสำหรับการเพาะเมล็ดนะครับแล้วก็มีความเป็นอินทรีย์วัตถุสูงนะครับมีค่า พี เอช ที่เป็นกลางเหมาะสำหรับการเพาะเมล็ดแล้วก็ไม่มีเรื่องของเชื้อโรคที่ปะปนไปนะครับเพราะผ่านกระบวนการในเรื่องของการฆ่าเชื้อ
โครงการนี้ครับทำให้ชาวสวนมีรายได้จากเดิมที่ขายช่อดอกตัวผู้ทิ้งอย่างเดียวคุณผู้ชมมันขายได้แค่ราคากิโลกรัมละ สี่ถึงหก บาทเท่านั้นนะครับทำให้กลุ่มมีรายได้จากการขายวัสดุเพาะเมล็ดในราคาอย่างต่ำกิโลกรัมละ สามสิบ บาทเลยครับโดยช่อดอกตัวผู้หนึ่งตันจะสามารถผลิตวัสดุเพาะเมล็ดได้ประมาณ ห้ ร้อยถึงหกร้อย กิโลกรัมนะครับ จริงๆต้นปาล์มคุณผู้ชมยังมีของเหลืออีกอย่างหนึ่งก็คือทางใบของต้นปาล์มนะครับก็มักจะเก็บทิ้งกันไปแต่ว่าทางเกษตรอำเภอก็แนะนำนะครับว่าอยากจะให้ใช้ประโยชน์ต่อเอาปูอยู่บนหน้าดินก็ได้คุณผู้ชมปล่อยให้ย่อยสลายไปเป็นการเพิ่มปุ๋ยหรือว่าอินทรีย์วัตถุในหน้าดินได้ต่อด้วยส่วนใครที่อยากอุดหนุนวัสดุการเพาะเมล็ดของที่นี่ครับติดต่อ ศูนย์ แปด เจ็ด สาม แปด หก ห้า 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 สอง ครับ